สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับสาระดีๆจากสถาบันภาษาไทยนะคะ กับดรดวงใจบุญญาภาสและดิฉันอมรารักษ์วัฒนาปิยลมค่ะ ค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ร่วมพูดคุยกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามนะคะ ไปเรียบร้อยในประเด็นการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ ในวันนี้เราก็ยังร่วมพูดคุยอยู่กับทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างใหญ่นะคะ ท่านผอ.ศิริวัฒน์ดวงศิลป์นิธิกุลค่ะ และคุณครูโรงเรียนบ้านสร้างใหญ่นะคะ คุณครูติยาพรดอนเหลือมค่ะ ค่ะ พี่ดวง
ค่ะ น้องฝ้ายคะ โรงเรียนบ้านสร้างใหญ่นี้นะคะ ได้ส่งผลงานของนักเรียนนะคะเป็นวิดีทัศน์ในโครงการสรรสารปันประสบการณ์การอ่านเข้ามาที่สถาบันภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการนะคะ เอ่อ ได้รับเกียรติบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เลยต้องขอความกรุณาเรียนเชิญทั้งท่านผอ.กับคุณครูมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ซึ่งคงไม่พูดคุยกันเฉพาะโครงการสรรสารเท่านั้น แต่อยากจะฟังในเรื่องของการพัฒนางานภาษาไทยของโรงเรียนด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ ว่าท่านมีแนววิธีการปฏิบัติอย่างไร แนวการดำเนินงานอย่างไรในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยของโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับผมนายศิริวัฒน์ดวงศิลป์นิธิกุลครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม โรงเรียนบ้านสร้างใหญ่เป็นโรงเรียน ขนาดกลางครับ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ มีผู้เรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาเก้าคนจากการประชุมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ โรงเรียนได้รับ แจ้งเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับกิจกรรม สรรสารปันประสบการณ์การอ่านครับ และก็ได้นำผลการคัดกรองของผู้เรียน มาวิเคราะห์เป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็รายชั้นเรียนนะครับจากนั้นก็ประชุมครูและก็บุคลากร ผลปรากฏว่า โรงเรียนบ้านสร้างใหญ่นั้น ยังมีผู้เรียนที่ มีผลการคัดกรองที่ยังจะต้องปรับปรุงและก็ พอใช้ในระดับนี้นะครับก็ประมาณ ยี่สิบสอง รายนะครับ จึงได้ดำเนินการประสานครับสอบถามไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม โดยมีท่านสน.กลอยใจจิมานัง เป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะครับแล้วก็นำผล นำผลนำข้อมูลนั้นมา ได้ มาวางแผนนะครับจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้เกิดกิจกรรมที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ กิจกรรมผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟังนะครับ ส่งผลทำให้ ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ มีพัฒนาการอ่านที่ดีขึ้นนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม โดยการนำของท่าน พัฒศาสตร์มาสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ท่านรองทวีสอนคำเสน ท่านสน.กลอยใจจิมมานัง และก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ ได้ให้การสนับสนุน นิเทศติดตามกำกับดูแลในการดำเนินกิจกรรม ของทางโรงเรียนนะครับ ส่งผลทำให้กิจกรรมนั้น มีประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้โอกาสนี้ครับ
ค่ะ ท่านผอ.คะก่อนเข้ารายการนี้นะคะ ท่านผอ.บอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมหนึ่ง ซึ่ง ต้องบอกว่าดิฉันสนใจมากเลยนะคะ
ครับ
คือกิจกรรมอ่านคล่องเขียนถูกต้องท่องทุกวัน
ครับ
นะคะ เป็นอย่างไรคะกิจกรรมนี้ค่ะ
กิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมอ่านคล่องเขียนถูกต้องท่องทุกวัน เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนนั้นได้ดำเนินการนะครับตั้งแต่แรกเริ่ม โดยดำเนินการตั้งแต่เด็กนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย ที่สองนะครับ เพราะว่าจะได้เด็กจะได้มีทักษะในเรื่องของของการอ่าน ทีนี้ก็จะให้ทุกห้องทุกชั้นเรียนนะครับทั้งโรงเรียนนั้นได้ดำเนินการในช่วง ชั่วโมงรักการอ่านครับ
ค่ะ นักเรียนเขาก็ไปดำเนินการนะคะ คิดว่ากิจกรรมนี้คงจะทำให้เด็กๆมีนิสัยรักการอ่านแล้วก็ชื่นชอบการอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ขอไปทางน้องฝ้ายนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียนสอบถามทางคุณครูนะคะ อยากให้คุณครูช่วยเล่าถึงกิจกรรม ผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง ซึ่งได้นำเสนอมาในโครงการสรรสารปันประสบการณ์การอ่านให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมนะคะ ก็หลังจากที่ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนะคะ ให้ดำเนินการจัดกิจกรรม ในโครงการสรรสารปันประสบการณ์การอ่านนะคะ ก็ได้ปรึกษากับคณะคุณครูนะคะ ว่าจะดำเนินการอย่างไรนะคะ โดยมีแนวความคิดที่ว่านะคะ จะทำอย่างไรให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ ทำอย่างไรนักเรียนจะสนุกกับการอ่านหนังสือนะคะ จึงได้มาเป็นกิจกรรมผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟังค่ะ ค่ะ สำหรับรูปแบบการจัดกิจกรรมนะคะ จะเป็นการให้นักเรียนทำบันทึกการอ่านลงในผลไม้ความรู้นะคะ ซึ่งจะแจกผลไม้ให้นักเรียนคนละหนึ่งลูกนะคะ เมื่อนักเรียนไปอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะมาบันทึกลงใน บันทึกการอ่านผลไม้ความรู้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะทำ ทุกสัปดาห์นะคะ พอครบปีการศึกษานักเรียนก็จะได้ผลไม้คนละหนึ่งลูกนะคะ ซึ่งนักเรียนส่วนมากจะเลือกผลไม้เป็นทุเรียนนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และนักเรียนให้เหตุผลว่าทุเรียนอร่อยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมการเล่าสู่กันฟังนะคะ จะเน้นเป็นกิจกรรมการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ นักเรียนจะทำงานเป็นทีมนะคะ เน้นให้นักเรียนช่วยกันคิดวางแผนนะคะ จนได้ออกมาเป็นผลไม้ความรู้เพื่อนำไปเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะสำหรับการเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ จะมีกิจกรรมให้ นักเรียนออกไปเล่าให้เพื่อนๆในห้องฟังนะคะ จะมีการตอบคำถาม แล้วก็มอบของรางวัลค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเล่าหน้าเสาธงให้เพื่อนๆและน้องๆในโรงเรียนฟังค่ะ ค่ะผลการทำกิจกรรมนะคะ พบว่านักเรียนชอบอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ สังเกตจากการที่ นักเรียนเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะไปหยิบหนังสือมาอ่านเองโดยที่ครูไม่ได้บอกนะคะ อันนี้เป็นภาพที่เห็นแล้วครูรู้สึกประทับใจนะคะ แสดงให้เห็นว่านักเรียนรักการอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข เพราะว่าได้ทำสื่อไปด้วยนะคะ
ค่ะคุณครูคะไม่เฉพาะคุณครูที่ประทับใจนะคะพี่ดวงก็ประทับใจด้วยเพราะว่าเป็นหนึ่งในกรรมการคณะกรรมการที่ตรวจพิจารณาวิดีทัศน์นะคะน้องๆมีความสุขอะค่ะแววตาที่เขาสื่อมาให้เราอะเขามีความสุขในที่เขาได้อ่านในสิ่งที่เขาชอบนะคะค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.กับคุณครูมากที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมดีๆเช่นนี้นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะคะ หวังว่าข้อมูลที่ได้รับในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนางานภาษาไทยของเราต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราทุกคนขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ